โอเคครับ ได้เวลาไปช่วยเล่าปีกันแล้ว
劉備は江戸城に囚われている。
หลังจากที่ทราบข่าวจากไอ้อ้วนเซียวว่าเล่าปีถูกจับอยู่ที่
五軍で助け出した袁紹が
ปราสาทเอโดะ
獄中で手に入れた情報に従い、
จูล่งจึงได้ทำการรีบไปช่วยเหลือทันที
趙虎牢関で救援した孫策も
ซึ่งซุนเซ็กได้ให้สัญญาไว้ว่าจะมาช่วยเหลือจูล่ง
孫権らをオロチの元から解放し、
ในการช่วยเล่าปี
趙軍らの援軍に現れる手はずになっている。
หลังจากที่ซุนเซ็กจะไปช่วยเหลือไอ้ซุนเกียรก่อนเนี่ยก็คือไปช่วยพ่อก่อน พอซุนเซ็กช่วยพ่อที่ชื่อว่าซุนเกียรเสร็จปุ๊บซุนเซ็กจึงจะมาช่วยเราจะมาช่วยจูล่งอีกทีหนึ่งเพื่อช่วยเล่าปี
いかなる敵が待ち受けていようと
โดยปราสาทเอโดะนั้นได้มีกองกำลังทหารจำนวนมากทำการคุ้มครองอยู่ซึ่งทหารส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทหารของจ๊กก๊ก
必ず打ち破り、劉備を助け出してみせる。趙軍らは
ด้วยกันเองครับเว้ย
そびえ立つ江戸城。
หรือก็คืองานนี้มีโอกาสตีกับพวกเดียวกันอย่างสูงก็เบอร์เพราะว่าจูล่งเป็นคนของจ๊กก๊ก แต่ฐานที่ประกันปราสาทนี้ก็เป็นจ๊กก๊กเหมือนกันครับเบอร์ AB รอบนี้ผมเปลี่ยนตัวละครมาเบอร์เพราะว่าจะเอามาเจอตัวละครอะไรใหม่ด้วย มีจูล่งโอเค กวนอู เจอที่กวนอู เตียวกวนอูนี่เตียวหุย จิวชองม้าเลี้ยง อันนี้บิชูบิฮอกบอกว่า บัตเจ็ก บาน หวดเอ้ยเมื่อกี้ หวดเจี้ยงโอเค ก็เป็นคนของเอ้ยเมื่อกี้ก็เกียงอุยด้วย ก็คือรอบนี้นี่เจอ พวกเดียวกันเองก็มือเพราะว่าฝั่งเราก็จกฝั่งเขาก็จกเหมือนกันมือ
怪しいのは
เอาละ
天使
เดี๋ยวเราช่วยเหลือท่านเราปีแล้ว
今助けに参ります。
我らがおとりとなって敵を引きつけておこう。
เราจะทุบตีประตูนี้ก่อน โอเค
時には引くのも戦略です。
รอบนี้ผมเอาตัวละครไอ้นี่มาเลยเพราะว่า
鮮やかなお手並み。
อะไรเดี๋ยวคุณรอดูว่าเบอร์
敵は南から来たか。
นะ ข้าเสือโจมตีเข้ามาเลย
南門を援護しろ。
เตรียมพร้อมรับมือ
よし、
เมื่อกี้คนพูด
門が開いたか。
น่าจะเป็นไอ้บาเจกก็เบอร์
次は東門を破って敵を外におびき出してくれる。
บาเจกนี่เป็นลูกศิษย์ของไอ้โจกะเลียก็เบอร์เรื่องของเบง
敵が城内に侵入したぞ。天守と小天守には絶対に近づけるな。
ตอนนี้บาเจกบอกว่าให้ทุกคนทำงานประพากันก็เบอร์อย่าให้ข้าศึกเข้าไปถึงตัวละครเล่าปีได้
全力で参りますよ。約束通り
ก็คือคุมกันเล่าปี
手伝いに来たぜ。
เอาละที่สัญญาชาวบ้านนะโอเคตอนนี้ซุนเซ็กมาแล้วเว้ย
援軍かたじけない。
新手か。北門と東門の守備を固めよ。
โอ้
皆も負けるな。塔を競うのだ。
ここは逃げるが上手。
เลย
敵将討ち取っ。
腕を上げたな、星彩。私も嬉しく思う。
โอเคประตูเปิด
戦には頭も必要ですよ。
敵を連れて城外へ出るぞ。
ตัวละครที่ผมเอามานี่คือตัวละครซิกไอ้ไม่นานซิกไข่ครับมือถ้าคุณจำได้ตัวละคร
敵が東門から逃げるぞ。追うのだ。
ตอนแรกเลย
わしが撃てよ。邪魔だ。
เรียบร้อย
敵将討ち取った。鮮やかなお手並み。伊達の強さ天下に示せ。
โอ้ย ฝาคาบด้วย ทุกคน เฮ้ยประตูนี้ที่เปิดยังวะ อ๋อยังไม่เปิดแต่เปิดแล้วเข้าไป
負けられん。いざ勝負。
月英にお任せ。どきなさい。行くわ。
คอมโบสวย
ここは逃げるが上策。
敵将
แต่แม้ผมจะบอกว่าไอ้พวกนี้ไปฐาน
腕を上げたな、星彩。
จกโกก็เถอะแต่ว่าเสื้อผ้าที่ใส่นี่ก็เสื้อผ้าฝ่ายโอชิหมดเลยครับเลย
私も嬉しく思う。
オロチ軍は主に呉と魏の混成軍のはずだが、この城の守備隊はやけに蜀の将が多いな。
周倉殿ではないか。
ไอ้นี้ที่เซอร์เซ็กบอกก็คือเซอร์เซ็กบอกว่าตอนนี้นี่ทำไม
なぜオロチのもとに。理由は見えぬ。長
ฐานจ๊กก๊กถึงต่อยกันเองครับเลย
劉備殿を助け出すまでは引けぬ。それが迷惑だというのだ。
เออทำไมไม่มีวะ เพราะว่าเซอร์เซ็กบอกว่าอะไรนะเหมือนว่าฝั่งที่เราสู้กับฝั่งที่เขาสู้เขาสู้เพื่อปกป้องเล่าปีครับเลย
残念だったな。ここに劉備殿はおられぬ。
โทษทีนะเล่าปีไม่ได้อยู่นี่
月英にお任せ。
อันนี้เก่งกุย จำได้เลย จำได้จากแผนที่ครับเลย
どきなさい。
鮮やかなお手並み。ひとまず撤退だ。
敵将討ち取った。
俺もやりますね。
โอเคไม่เสียเวลาไปต่อ เล่าปีอยู่นี่ก็ต้องไปหาที่ต่อ เฮ้ยกดผิด
わしが出る。
โอ้ โอ้ยเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง ทำนี้ก็จบ อันนี้น่าจะเป็น ทิวสองเออถ้าจำไม่ผิดจะเบอร์ ใช่ป่าวะเช็คดิ ใช่บัวทิวสองก็เบอร์ดูด้วย
今度は負けねえからな。敵将討ち取った。私も続くぞ。
かつての仲間同士で争うなんて嫌なもんだよな。俺たち孫悟も似たようなもんだよ。
わしが出る。俺たちも手柄を立てるぜ。
โอเคไปพอละ
わしが出る。
我が勝機試す時。
わしが出る。撃てよ。
อ่ะมากันทันจบแล้ว
邪魔だ。
月へのきなさい。
わしが出る。
โอ้
こ
อ้าวสซิกมาดิ
鮮やかなお手並み。皆も負けるな。
เตียวหุย
こっから先は行かせねえぜ。行かねえつもりなら俺が相手になるぜ。
よく来てくれた。
ああ、これで貸し借りはなしだぜ。
これまで父
ถ้าพ่อ
損ないました。
ท่านมาทำอะไรที่นี่ดีกว่าอ้าวลูกสาวพ่อเลย
じゃあ親子の縁も今日限りよ。
พ่อไม่ทำร้ายลูกนะแต่ว่ามันจำเป็นเข้ามาโอเค
張飛殿、私は劉備殿を助けに来たんだ。
反乱軍を通す
เดี๋ยวอุ้ยเราต้องช่วยเหลือท่านไม่เหลือฉันเองก็ช่วยเหลือเหมือนกันนะ
我らが争って何になる。事情があるなら私にも。
うるせえ、おめえは知らなくていいんだよ。
จุลงพยายามบอกไอ้ตือเหวยว่าเอ้ยทำไมถึงมาทำอย่างนี้ทำไมเราไม่ช่วยเหลือกันไม่ช่วยเหลือท่านละปีตือเหวยก็บอกว่าอะไรอย่าพูดมากนะแกไม่รู้ไอ้เราสิ่งที่ท่านทำอยู่ก็ช่วยพี่ใหญ่อยู่กันนะเว้ยแกไม่เข้าใจอะไรที่มาเว้ย แล้วตัวละครที่ผมออกมาคือซิงไคที่เป็นลูกสาวตีหุย แล้วตีก็บอกว่าไอ้ลูกสาวมาทำอะไรที่นี่แหละที่มา
ないもんだな。解散だ。
敵将討ち取った。
足が出る。腕を上げたな星彩。私も嬉しく思う。
戦には頭も必要ですよ。
俺はここで退路を確保してる。早く劉備殿を。
そうか、かたじけない。
โอเคใกล้จะถึงตัวเล่าปีแล้วได้มาช่วยเหลือเลย แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ง่ายขนาดเลย
鮮やかなお手並み。ここは逃げるの上策。敵将討ち取った。俺もやりますね。
แล้วก็ดู ได้โปรดกลับมาไปถ้าแบบทำไมไข่ไงดูพูดโอ้ยกูดู ฉันทำสิ่งนี้เพื่อป้องพี่ใหญ่
あなたと私
ท่านก็ดู แล้วไม่ควรจะทำอย่างนี้นะ เราต้องร่วมมือกันต่อสู้กับโอชิดิเพื่อช่วยเหลือเล่าปี
今はできぬ。
できんのだ。
ฉันไม่มีทางเลือกฉันเลยจะทำอย่างนี้ ก็คือคุณดูไม่อยากทำให้ใครครับเหมือนตอนหลังโดยเฉพาะเพื่อนกันเองเลย แต่แล้วจูโร่กับคนอื่นจงปวดกลับไปแต่จูโร่บอกว่าไม่มีทางครับเหมือนก็เลยต้องสู้กันครับเหมือน เรียบร้อย
誓いに背かぬため、ここは引く。
เก็บผิดผมน่าจะให้ไอ้ผมน่าจะให้ตัวละคร ดาเตะเก็บครับเหมือน ไม่น่าให้แค่เก็บเลย เว้ย
罠か。
ซุ่มโจมตีกันเลยคือกับดัก
行くわ、これまで。
มีทัพโอชิมาเสริม นั่นก็คือดาจินนั่นเอง หรือไตจินแต่ไม่ผิด
偽情報に踊らされたおバカをパーッとやっちゃって。
わかりました。
เอาละมีคนเจอภาษาละเผามันเลยรับทราบครับนายหญิงเดี๋ยวจะเผาให้
城に火を。
ก็คือตอนนี้ดาจินสั่งให้ขงเบ้งทำการเผาไฟครับเลยเผาปราสาทที่เราอยู่นี้
やってるやってる、投資。作戦成功だね。
いえ、まだ終わっていません。
鮮やかなお手並み。
ไปอันนี้ขึ้นชั้นบนลงล่างดีวะ
諸葛亮さんもひどいことするよね。
諸葛残党の戦力を削ぐのが最善の方法です。
血も涙もない冷酷さ、ほんと恐れ入っちゃう。
ก็คือตอนนี้นี่
まずい。早く天守から脱出せねば。
แย่ละ แล้วตอนนี้เอาไปที่นี่ก็เรียกเราเผากันเมื่อหมด
行くわ、これまで。
ส่วนเมื่อกี้นี้ที่ไอ้ดาจีมันพูดมาบอกว่าขงเบ้งอันนี้เชื่อฟังมันบ้างดีมากเลยถ้าเชื่อใจให้ขงเบ้งจัดการทุกอย่างไงขงเบ้งก็บอกรับทราบเลย
月英にお任せを。
โอเคเอาไปได้ครับ ละที่ไปครับเลย โอเคกลับมาต่อครับเลยเมื่อกี้นี้ผมกะว่าผมจะตัดแล้วไปหาตัวดาจินเลยแล้วให้กดถ่ายอีกทีแต่พอดีว่าจูลงผมมันยังไม่ออกจากภาษาเลยก็เลยต้องกลับไปช่วยมือไม่งั้นจะมาตาย เพราะถ้ามาตายเดี๋ยว game over เลย ทางเข้าที่ไม่มี บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวนี้ผมกลับมาถ่ายไว้ครับเลยก่อนหน้านี้ที่ไอตัว จุลโลกตายครับเลยแล้ว game over ผมเลยกลับมาถ่ายอีกรอบเลย <laughs> เริ่มจากจุดนี้เลยครับเลย
俺の攻撃
ในบริษัท
かわせるか。
ผมลืมไปว่ามันมีตัวดักอยู่ในปราสาทครับเลยผมลืมไป
行くわ。これまで。偽情報に踊らされたおバカをパーッとやっちゃって。
わかりました。城に火を放つ。
เข้าไปครับผมดูไปแล้วรอบหนึ่ง
次は負けない。
敵将討ち取った。
腕を上げたな、星彩。私も嬉しく思う。
やってるやってる、講師。作戦成功だね。
โอ้โอ้
いえ、まだ終わっていません。
諸葛亮さんもひどいことするよね。
諸葛残党の戦力を防ぐのが最善の方法です。
血も涙もない冷酷さ。本当素敵さ。
次は負けない。敵将討ち取った。
月英にお任せを。
鮮やかなお手並み。
どきなさい。
皆も負けるな。
功を競うのだ。
まずい。早く天守から脱出せねば。
เรียบร้อยจบ
天守の伏兵に家計、
足が出る。
諸葛亮の献策だな。
行くわ。
蜀の将同士で争わせたのもあいつなのか。
โอเคต่อไปเราต้องพาจุลงหนีไปที่นี่กันเลย
次は負けない。
敵将討ち取った。
私も続くぞ。
พิธา ที่จริงถ้าเล่นเป็นตัวจุลงมันจะง่ายอะเบอร์เพราะเราสามารถพามันหนีได้เลยแต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นมันเนี่ยเบอร์ แล้วก็ลูกพี่รีบหนีไปนี่พี่ก่อนที่เราจะโดนไฟเผาตาย
脱気を捉えて
โอเคตอนนี้พาหนีออกไปได้แล้วเว้ย
劉備殿の居場所を把握し
เดี๋ยวแล้วก็เพราะว่าไปพบแล้วปีอะเว้ย
一緒に脱気をぶっ潰そうぜ。
ตอนนี้ก็เลยจะไปจัดการไอตัว ขงเบ้งกับดาจินแล้วเว้ย
諸葛亮さん。
ご心配には及びません。次の策を用意して。
อย่าห่วงเลยครับเว้ย ยังไงเรามันไม่รอดครับเว้ยโอเคตอนนี้จุลงมาแผนใหม่อะ
さすが天才軍師、
สมแล้วที่เป็นกุนซือที่เก่ง
抜かりないんだ。
この戦はすべて私の掌中で動いています。
มาก ไว้ใจได้มากเลย
月英にお任せを。
ก็คือแผนดักฆ่าเราล้มเหลวเลยตอนนี้ก็เลยเปิดแผนใหม่แทนเลยเป็นเอาคนมาฆ่าเราแทนครับเลย
行くわ。
จบ
敵将討ち取った。鮮やかなお手並み。
เดี๋ยวผมลองดูดิว่าทำไมซูซิกมันถึงอยู่บนหลังบาร์ได้ตอนที่พี่ตีออกเลยเดี๋ยวผมจะลองบ้างเลย เนี่ยดูดิซูซิกมันรอดเลยแต่ผมไม่รอดเลยงงมาก
これまで。月英にお任せ。どきなさい。
ร้อยเก็บคู่
敵将討ち取った。
俺もやりますね。
我が力存分に味わうがいい。せいぜいあがくがいい。敵将討ち取った。
私も続くぞ。
โอเคเดี๋ยวเราปิดฉาก โอเคมาถึงแล้ว เหลือขงเบ้งกับดาจินนะถ้าผมจะไม่ผิด
あなた方がここまで来られると分かっていました。
จริงด้วย
どう？私の武器。あなたを抹殺できそう？
โอเค ท่าเต้นฉันสวยไหม
懲りずに向かってくるなんて感心な人たち。ご褒美は私直々になぶってあげちゃおうかな。
เอา ขงเบ้งก่อนเบอร์ฝ้ามาใส่ ก็ โอ้
孔明さん、
ท่านสามีคะ
私はどうすれば。
ทำไมทำอย่างนี้
倒してください。それでいいのです。
ラッキー、劉備殿をどこへ隠した。
ดา
劉備さんって誰だ？
ดาจิเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันว่า
私
ดาจิเอาท่านละปีไว้ไหนอะ
あなたたちの必死な顔、もっと見せて。
เดี๋ยวจัดการขงเบ้งก่อนแล้วค่อยไปปิดฉาก เรียบร้อยตายโดนคนหนึ่งฆ่าแย่ว่ะ เรียบร้อย
いたたたた。
เธอ
ちょっと遊びすぎたかな。
เจ็บจังเลย
ラッキ様、こちらへ。
ทานาจิรีบมาทางนี้เร็ว อ่ะ
嘘。
นี่มัน กับดักเลย
ようやく油断してくれました。
<laughs> ฉันหลอกเธออะ
ずっと我慢してたの？
นี่คือหลอกให้วาง
すべてはあなたに近づくための策です。
กระใช่แหละ ทุกอย่างที่ทำมาเพื่อรอให้คุณวางการดลงเลย
あなたなら
จะได้
殿の居場所も知っているでしょう。
เข้าถึงตัวได้
その執念に乾杯。
ได้โปรดจะทำฉันเลย
いいわ。
เอาสิพาฉันไปเดี๋ยวฉันจะพาไปเจอกับท่านระบีเอง
劉備さんのとこに連れてってあげるから、手荒な真似はしないでね。
敵将討ち取った。
ก็คือสิ่งที่ ขงเบ้งทำมาทั้งหมดคือการหลอกดาจินกับเบอร์ว่าตัวเองรับใช้แต่ความจริงก็ไม่ใช่เลยเพราะเราให้ดาจินวางการป้องกันตัวลงเพื่อได้ทำการจับกุมได้มาเลย
趙雲、
อ๋อ
兄者がオロチに囚われている以上、
ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ ท่านพี่ถูกจับโดยโอชิสินะรับทราบแล้ว
そなたとは刃。でもよ、
เอาละเดี๋ยวเราทั้งสองคนจะร่วมกัน
ダッキが趙雲たちを
สู้เพื่อ
俺たちもついていこうぜ。
ไปพาท่านเล่าปีกลับมากันเลย
何を言うかよくとく。
เดี๋ยวท่านพี่ แบบนี้ครับ
関羽殿、無視。
あや。
関羽殿。
โอเคตอนนี้ก็คือได้คนเข้าร่วมทีมมาก็คือกวนอูเตียวหุยแล้วก็ขงเบ้งก็เหมือนเข้าร่วมทีมเลย ก็คือไอ ตัว กวนอูกับตัวเตียวหุยทราบแล้วว่าที่จริงก็โดนหลอกมาตลอดเลยก็เลยทำงาน รับความผิดเลยก็เลยยอมช่วยเหลือเพื่อจะไปพาตัว เล่าปีกลับมาเลยคือพี่ใหญ่ของพวกเขาขณะเดียวกันขงเบ้งก็ที่ทำมาทั้งหมดมันก็คือการแผนการเอามือเพื่อหลอก ดาจินในเวลาบักเลย ซึ่งตอนนี้แผนสำเร็จแล้วขงเบ้งก็เลยกลับมาอยู่กับจูล่งกับมือตอนนี้ ก็คือที่ผ่านมาขงเบ้งตบตามาเลยตลอดเลยตบตาทั้งพวกเดียวกันเนี่ยแล้วก็ศัตรูก็มือ เออ โอเค ขอจบคลิปมาแค่นี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมขอบคุณมากครับ